อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีสาระความรู้เรื่องแป้งที่เหมาะสำหรับทำคุ้กกี้นิ่ม และคุ้กกี้กรอบมาฝากกันค่ะ คุกกี้เป็นหนึ่งในขนมที่ได้รับความนิยมเห็นได้จากในร้านเบเกอรี่ มีการพัฒนาทั้งเรื่องของรูปทรงขนมให้สะดุดตา รวมถึงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ โดยคุกกี้ที่ได้รับความนิยมสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม ได้แก่คุกกี้นิ่มและคุกกี้กรอบ ซึ่งทั้งสองแบบนี้มีส่วนผสมคล้ายกัน แต่จะมีความแตกต่างเล็กน้อย คือคุกกี้นิ่มจะเป็นคุกกี้ที่มีความชื้นมากกว่าคุกกี้กรอบ เนื่องจากส่วนผสมที่ใช้เป็นส่วนผสมที่มีความชื้นสูง เช่น น้ำตาลทรายแดง ผลไม้แห้ง หรือช็อกโกแลตเป็นต้น คุกกี้กรอบเป็นคุกกี้ที่มีความชื้นน้อย มีปริมาณไขมันสูง เมื่ออบสุกขนมจะได้ความกรอบร่วน การทำคุกกี้ให้มีรูปทรงที่สวยงาม และได้เนื้อคุกกี้ที่ดี จึงควรเลือกใช้แป้งที่มีปริมาณโปรตีนไม่สูงมาก และผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัยในการผลิต อย่างเช่น แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ที่สามารถทำได้ทั้งคุกกี้ชนิดนิ่มและคุกกี้ชนิดกรอบ วิธีทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ คุกกี้แบบนิ่ม ร่อนแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ เบกกิ้งโซดา กลิ่นวานิลาชนิดผง และอบเชยป่นเข้าด้วยกัน การร่อนเป็นการช่วยให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้ดี แต่ในเทคนิคนี้ไม่จำเป็นต้องร่อนหลายครั้ง เพราะคุณสมบัติของแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ มีเนื้อที่ละเอียดด้วยกรรมวิธีผลิตที่ทันสมัย เติมเกลือป่นเสริมไอโอดีนเคล้าให้เข้ากัน พักไว้ เคล้าส่วนผสมช็อกโกแลตชิพและเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกสับหยาบเข้าด้วยกันเตรียมไว้ ตีเนยสดชนิดเค็มกับน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายแดง ด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งขึ้นฟู ลดความเร็วต่ำ เติมไข่ไก่ ตีส่วนผสมพอเข้ากัน ใส่แป้งที่เตรียมไว้ ในขั้นตอนนี้ต้องใช้ความเร็วต่ำ เพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจาย และควรตีส่วนผสมแค่พอเข้ากันไม่ควรตีนาน เนื่องจากจะทำให้คุกกี้เหนียวได้ จากนั้นใส่ส่วนผสมของช็อกโกแลตชิพ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกสับหยาบที่เตรียมไว้ลงไป ตีต่อจนพอเข้ากัน แล้วปิดเครื่อง นำออกมาคนอีกครั้งด้วยพายยางจนเข้ากัน พักส่วนผสมไว้ สิบห้า นาที ใช้ที่ตักไอศครีม ตักเนื้อคุกกี้ลงบนถาดอบที่เตรียมไว้ กดคุกกี้ให้แบนเล็กน้อยตกแต่งด้านบนด้วยช็อกโกแลตชิพให้สวยงาม นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งสุก แค่นี้เราก็จะได้คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ คุกกี้แบบนิ่ม รับประทานแล้วล่ะค่ะ รู้เทคนิคแบบนี้แล้วอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมาย ได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM